หลังการยึดอำนาจของคสช.นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้เดินทางไปเยือนเมียนมา ซึ่งทำหน้าที่ประธานอาเซียนปีนี้ เพื่อชี้แจงถึงสถานการณ์ในประเทศไทย โดยย้ำว่าไทยจะยังคงไว้ซึ่งบทบาทสำคัญในอาเซียน และขอให้เมียนมาสนับสนุนไทย ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมานายวันนหม่องละวินกล่าวว่า เมียนมาเข้าใจสถานการณ์ในเมืองไทยหลังการรัฐประหาร และเชื่อว่าคณะคสช.จะสามารถเดินหน้าตามแผนปฏิรูปประเทศที่วางไว้ตามกำหนดได้ สำหรับชาติอาเซียนด้วยกัน ท่าทีที่นิ่งสงบนั้นเป็นเพราะต่างมีความเข้าใจในลักษณะการเมืองในประเทศสมาชิกด้วยกัน และมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในประเทศที่ชาติสมาชิกจะไม่เข้าไปแทรกแซง ซึ่งถือเป็นหลักการสำคัญของอาเซียนมาแต่ช้านาน การแสดงท่าทีของอาเซียนในการเกิดรัฐประหารแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับสถานการณ์และเงื่อนไขต่างๆ โดยอิงจากพื้นฐานความเป็นจริงก่อนที่จะมีการแถลงใดๆออกมา สำหรับครั้งนี้ชาติอาเซียนส่วนใหญ่ประสานเสียงว่าจะรอดูผลงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หลังจากมีการตั้งคณะรัฐมนตรีและทำงานผลักดันการปฏิรูปเพื่อนำความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองกลับคืนสู่ประเทศไทย อีกเหตุผลหนึ่งคือการที่ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียนและมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ไทยยังเป็นผู้ประสานงานทางการเมืองแทนอาเซียนในการเจรจากับจีนเรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้อีกด้วย การเยือนไทยอย่างเป็นทางการของคณะผู้แทนทางกลาโหมของเมียนมาและกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในบทบาทของคสช.และการเชื่อมโยงทางกองทัพที่เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาค ในเดือนกรกฎาคมพลเอกอาวุโสมิ่นอ่องไหลผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการได้เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยแสดงความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่กองทัพไทยดำเนินการอยู่ในขณะนี้มีความเหมาะสมที่สุดแล้วและหากพิจารณาจากโรดแมปของคสช.เมียนมามีความเชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ในขณะที่ท่าทีของกัมพูชาเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดหลังรัฐประหารนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ขอพระราชทานอภัยโทษให้นายวีระสมความคิดนักเคลื่อนไหวของไทยจนได้รับการปล่อยตัวกลับประเทศ นอกจากนี้ยังส่งพลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเยือนไทยในเดือนกรกฎาคมพร้อมผู้นำกองทัพและพลโทฮุนมาเน็ตรองผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นบุตรชายของนายฮุนเซนที่เตรียมเป็นทายาททางการเมืองสืบต่อจากผู้เป็นบิดา คณะของพลเอกเตียบันได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเช่นกัน และให้สัมภาษณ์ว่ากัมพูชาได้มีการติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา พร้อมยอมรับว่าคสช.แก้ไขปัญหาได้อย่างชัดเจนในทุกเรื่อง จนทำให้ปัญหาลุล่วงด้วยดี จีนเป็นประเทศที่มีปฏิกิริยาชัดเจนที่สุดในหมู่ประเทศเอเชีย โดยรัฐบาลจีนก็ยอมรับรัฐประหารล่าสุดของไทย ซึ่งจีนเองถือว่ามีความสัมพันธ์ทางการทูตและความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์กับไทย ไม่แพ้ชาติมหาอำนาจใดๆ ส่วนไทยก็ได้รับผลประโยชน์มากมายหลายศตวรรษจากการเป็นเพื่อนบ้านกับจีน ล่าสุดการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเนปิดอร์ของเมียนมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาพบว่าไม่มีรัฐมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของชาติอาเซียนคนใดที่ออกแถลงการณ์และแสดงความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ทางการเมืองในไทยทั้งก่อนและหลังกองทัพเข้ายึดอำนาจ ถือเป็นการย้ำจุดยืนของอาเซียนที่จะไม่เข้าแทรกแซงปัญหาของชาติสมาชิก ในแง่หนึ่งอาจมองว่าการเข้ามาคุมอำนาจของกองทัพในไทยเป็นกลไกการแก้ปัญหาทางการเมืองของไทย ในขณะเดียวกันก็แสดงถึงความเชื่อมั่นต่อทางการไทยที่จะรับมือปัญหาภายในของตนเอง ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงาน